สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการบิวอาชีพ Necromancer นะครับก็จะเป็น Necromancer สายลูกสมุนล้วนๆเลยนะครับไม่มีการโจมตีด้วย skill อื่นๆแต่อย่างใดสำหรับ build นี้นะครับก็พยายามที่จะทำการเล่น Necromancer นะครับให้เล่นง่ายที่สุดเพื่อที่ผู้เล่นใหม่หรือผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในการเล่นอาชีพสาย summon มาก่อนนะครับก็จะได้เล่นได้ง่ายไม่ต้องยุ่งยากอะไรให้ซับซ้อนนะครับสำหรับการเล่นสายนี้นะครับก็ง่ายมากนะครับแค่เสกลูกน้องมาช่วยตีเท่านั้นส่วนตัวเรานะครับก็คอยหลบหลีกหรือคอย support ลูกน้องก็เพียงพอแล้วนะครับ ในการผ่านด่านต่างๆนั้นนะครับระดับความยากสูงสุดก็ผ่านได้บอสหัวม่วงนะครับก็ผ่านได้เฮลซาเลเวล8ก็ยิ่งง่ายไปใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็น dungeon ชิปนะครับหรือ dungeon ฉายภาพในตอนนี้นะครับยังได้แค่ระดับ63อยู่นะครับ สำหรับ damage ที่ทำได้โดยประมาณนะครับก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับก็ประมาณ 60M นะครับเพราะตอนนี้นะครับเราไม่เน้นแต่ damage อย่างเดียวนะครับเราต้องเน้นการเอาตัวรอดด้วยนะครับเพราะหลังๆแล้วนะครับบอสจะตีแรงมากและตีเป็นวงกว้างครับถ้าหากเราถึกไม่พอหรือว่าเอาตัวรอดไม่ได้นะครับรับรองว่าไม่ผ่านด่านอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนแรกนะครับการอัพ status ของผมนั้นก็อัพไปทาง STR ล้วนเลยนะครับก็เพราะว่าตัวเราเองนั้นนะครับไม่ได้ทำการออก skill โจมตีอะไรเลยทั้งนั้นนะครับเราได้แต่เพียงให้ลูกสมุนเราทำการโจมตีเพราะว่าการโจมตีของลูกสมุนนั้นนะครับเป็นการโจมตีแบบไฮบริดนะครับดังนั้นนะครับ damage มันจะคิดจากพลังโจมตีบวกพลังเวทมนต์นะครับการอัพ STR นะครับก็ทำให้เราได้พลังโจมตีและเลือดนะครับค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูในส่วนของไอเทมผูกชะตากันเลยนะครับสำหรับไอเทมผูกชะตานะครับที่สำคัญที่สุดของสายลูกสมุนนี้นะครับก็จะเป็นอัญเชิญพันธะนะครับอัญเชิญพันธะนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องมีให้ครบทั้ง3ชิ้นเลยนะครับเพื่อที่ลูกสมุนของเราจะได้สืบทอดไอเทมผูกชะตาในส่วนของอาวุธนะครับที่เราใส่มาด้วยนะครับถ้าพูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือว่าลูกสมุนเรานะครับจะได้ใส่อาวุธแบบเดียวกับเรานะครับ และไอเทมผูกชะตาอีกอันนึงนะครับที่จะต้องมีนะครับก็คืออัญเชิญพันธะแบบเฮลซานะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็ควรที่จะต้องมีนะครับเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่ทำให้ไอเทมผูกชะตาของเราดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับก็สรุปว่านะครับไอเทมผูกชะตาที่สำคัญที่สุดของสายนี้นะครับจะต้องมีอัญเชิญพันธะทั้ง2แบบนี้เลยนะครับ และไอเทมผูกชะตาอันต่อมานะครับก็คือแกนเงามืดนะครับอันนี้หลักๆนะครับเราจะเอามาเพิ่มความเสียหายจากธาตุมืดนะครับก็จะได้บวกที่ 60% นะครับและจะต้านทานความมืดอีก 30 ซึ่งลูกสมุนของเรานะครับโจมตีเป็นธาตุมืดอยู่แล้วนะครับการโจมตีธาตุมืดนั้นก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ อันต่อมานะครับก็เป็นจอมพลนะครับสำหรับอันนี้ผมมีแค่2ชิ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่าความสามารถของมันนะครับบวกแค่จำนวนลูกสมุนนะครับและโบนัสพลังของลูกสมุนนะครับแค่นั้นเองนะครับการที่เรามีลูกสมุนเยอะเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับเพราะว่าลูกสมุนมันจะเดินติดกันหรือว่าเวลาโจมตีก็จะติดกันเองนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะครับดังนั้นผมจึงเลือกเอาแค่จอมพลแค่2ขั้นก็พอแล้วนะครับ แต่ผมนะครับจะหันไปเพิ่มให้โล่พลังงานนะครับโล่สีฟ้าๆนี้นะครับให้ครบ3ชิ้นนะครับจะดีกว่านะครับเพราะว่าโล่พลังงานนั้นจะได้รับการป้องกันนะครับความเสียหาย 50% เลยนะครับ และต้านทานการกระแทกอีก 50% ซึ่งโล่พลังงานนี้นะครับจะช่วยชีวิตเราได้ดีมากก็ควรมีติดตัวไว้เพราะว่าหลังๆนะครับบอสเก่งและมี damage ที่รุนแรงนะครับการที่เรามีแต่ damage นะครับแต่ไม่สามารถเอาตัวรอดได้นะครับก็ไม่น่าจะ work เท่าไหร่ดังนั้นนะครับโล่พลังงานนั้นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับและอันต่อไปนะครับก็เป็นเกราะหนักนะครับอันนี้ก็คือ เราใส่ชุดนะครับที่บวกความแข็งแกร่งนะครับหรือ STR นะครับ3ชิ้นขึ้นไปก็จะลดความเสียหายนะครับบวก20ต้านการกระแทกอีก 60% นะครับและอันต่อไปก็เป็นชุดพรีเมียมอันนี้ก็มาจากของสวมใส่ที่เป็นสีทองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับยิงตรงอันนี้จะมาจากในส่วนของอาวุธนะครับถ้าเราใส่แล้วนะครับลูกน้องเราจะได้เอฟเฟกต์ยิงตรงอันนี้ไปด้วยนะครับก็จะเต็มที่3ขั้นเลยนะครับก็จะเพิ่มความเสียหายสูงสุดนะครับ 120% และอันต่อไปนะครับเป็นจิตวิญญาณจอมโลกาวินาศครับอันนี้ก็จะเป็น skill หมู่นะครับ skill วงกว้างเลยนะครับจะเป็น skill ความมืดที่รุนแรงมากและทำ damage ได้ดีเลยนะครับอันนี้ สำหรับหลักๆแล้วนะครับในตอนนี้ผมก็มีไอเทมผูกชะตาประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับในของสวมใส่นั้นนะครับผู้เล่นก็ต้องไป mix ไอเทมผูกชะตากันเอาเองนะครับว่าส่วนไหนนะครับเราจะเอาไอเทมผูกชะตาอะไรนะครับสำหรับของผมนั้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ยังเป็นของสีฟ้าบางส่วนนะครับบวกกับสีทองนะครับเราก็จะเน้นแค่ไอเทมผูกชะตานะครับให้ตรงไปก่อนนะครับในส่วนในวันข้างหน้านั้นนะครับเราก็ค่อยเปลี่ยนให้เป็นระดับสีทองให้หมดนะครับทีหลังเอานะครับ และในตรงนี้นะครับก็เป็นส่วน option นะครับของอาวุธ ในอาวุธของผมนะครับมี option จำนวนลูกสมุนบวกมา 1 ด้วยนะครับ ซึ่ง option ตรงนี้นะครับก็จะเทียบเท่ากับเรามีจอมพลถึง 2 ชิ้นด้วยกันเลยนะครับ ก็ถือว่ามาทดแทนกันได้ดีอยู่นะครับอันนี้ และในส่วน option ของสวมใส่อื่นๆนะครับ เราก็ควรที่จะหาอะไรนะครับที่เกี่ยวกับลูกสมุนให้เยอะเข้าไว้นะครับ ลูกสมุนเรานั้นนะครับจะได้เก่งๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายทั้งหมดนะครับของลูกสมุน ความเร็วในการโจมตีของลูกสมุนนะครับ หรือนะครับโบนัสพลังลูกสมุน ซึ่งในตอนนี้นะครับออฟใหม่ๆนะครับมาเพียบเลยนะครับ ก็ลองไปบิวกันดูนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของการอัพ skill กันแล้วนะครับ สำหรับในฝั่งของ Animancer นี้นะครับ ก็อัพประมาณนี้นะครับ ที่เห็นว่าเป็นบวก3นะครับ มันได้มาจากการใส่ชิปนะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มนะครับระดับของความสามารถของ skill เราขึ้นไปอีกนะครับ เราจะเห็นตรงด้านบนนี้นะครับ เป็นระดับ 7 นะครับ skill ของเราก็จะโหดขึ้นเป็นอย่างมาก สำหรับในส่วนมือใหม่นั้นนะครับ แนะนำว่าถ้าเริ่มเล่นนะครับในเลเวล1นะครับ เราน่าจะเล่นในฝั่งของ Animancer ก่อนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเล่นดูนะครับ การอัพลูกสมุนเป็นหลักนะครับ จะช่วยเก็บเลเวลได้ไวนะครับ เราก็ข้ามมาในส่วนของ Voidfarer นะครับ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ สำหรับในสายนี้นะครับ เราอัพเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้อัพ skill โจมตีอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ เป็น skill ที่ใส่ชิปนะครับ ก็จะบวกความสามารถได้ดีมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ damage ธาตุนั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากสำหรับสายนี้นั้นนะครับ เราก็เน้นในการเล่นให้ง่ายๆเข้าไว้นะครับ ไม่ต้องกดอะไรซับซ้อนให้ยุ่งยาก การทำ damage นั้นก็ทำได้เหมือนกันนะครับ และต่อมาในสายตรงกลางนะครับของ Necro นะครับ ก็มีการอัพตามนี้เลยนะครับ skill แรกนะครับ เก็บวิญญาณนะครับ อันนี้ก็จะทำหน้าที่นะครับในการเพิ่มโบนัสพลังลูกสมุนด้วยนะครับ 80% ต่อมา skill Ghost Rider นะครับ อันนี้ก็อัพให้เต็มนะครับ จะโหดและถึกเป็นอย่างมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวทำ damage หลักๆของเราเลยนะครับ skill ต่อมานะครับ ความตายคงอยู่ อันนี้ก็ช่วยให้เรานะครับรอดจากความตายได้ด้วยนะครับ อันนี้ skill นี้นะครับมันจะฟื้นฟูเลือดนะครับให้เรา 20% ของ STR นะครับ ดังนั้นนะครับเราเลยต้องอัพ STR เป็นหลักนะครับ ในส่วนของเลือดนะครับ ก็จะได้เพิ่มในปริมาณที่เยอะด้วยนะครับ สกิลสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเนโคสันฐานวิทยานะครับ ก็จะเป็นสกิลที่ช่วยในการเพิ่มความแข็งแกร่งถ้าเรามีวิญญาณนะครับและได้รับมอบความแข็งแกร่งนะครับหรือที่เรียกว่า STR จำนวนบวก9นะครับและฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ36จำนวนสูงสุดนะครับได้บวก8ซึ่งในตรงนี้นะครับมันจะเป็นการเพิ่มเลือดเป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ในระหว่างที่เราต่อสู้นะครับก็จะเป็นตัวเลขสีแดงๆเพิ่มเลือดมาเรื่อยๆเลยนะครับ และสำหรับในการอัพสกิลที่ผมมีนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้ารวมนะครับในการอัพต่างๆเลยนะครับสามารถแคปไว้ดูได้นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของวาคารี่กันนะครับสกิลในวาคารี่ที่ผมใช้อยู่นะครับก็มีแบบนี้เลยนะครับ สำหรับสกิลสายฟ้านี้นะครับค่อนข้างที่จะแรงนะครับเราก็จะใช้วิ่งนะครับใน dungeon ได้ดีเลยนะครับ สำหรับอัศวินไฟนะครับก็เป็นตัวทำ damage ที่แรงมากเลยนะครับตีแรงด้วยนะครับ และในส่วนของป้อมแห่งเฟยยานะครับก็เอามาช่วยในการทำเกาะแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างในการลงวาคารี่นะครับ สำหรับในการลงวาคารี่นั้นก็ง่ายมากครับไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่กดเรียกลูกน้องนะครับมาให้หมดนะครับ แล้วทำการกดฉายภาพรัวๆเลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับลูกสมุนเราหรือลูกน้องของเราก็จะไปตีเองโดยอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่ยืนเท่านั้นนะครับก็ ผ่านด่านง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ สำหรับในเวลาเจอบอสนั้นนะครับเราก็ทำการเรียกลูกสมุนนะครับออกมาต่อสู้แล้วทำการสนับสนุนลูกสมุนนะครับโดยการกด skill ที่เราตั้งไว้ในวาคารี่นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ช่วยลูกสมุนเราได้มากเลยนะครับ ก็พยายามนะครับเดินหลบหลีกวนไปวนมาด้วยนะครับเพื่อป้องกันในการที่จะโดนบอสโจมตีเรานะครับถ้าหากท่านมีการ heal นะครับก็กด skill heal เลือดไปด้วยนะครับหรือว่าของผมจะเป็น skill barrier ป้องกันนะครับก็ทำการกดด้วยนะครับเพื่อทำการป้องกันตัวเราเองหรือลูกสมุนเราในวง barrier ที่มีนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น แนวทางการบิวนะครับของอาชีพ เนโครแมนเซอร์ นะครับก็ทำมาไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นทุกท่านนะครับที่ต้องการเล่น เนโครแมนเซอร์ นะครับก็ลองนำไปแก้ไขไปปรับใช้ไปต่อยอดกันดูเอานะครับก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ทำการกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ